ข่าวประจำรายการวันนี้แน่นอนที่สุดครับ เรื่องร้อนๆคือเรื่องสงครามที่เกิดขึ้นแล้ว ระหว่างไทยกับเขมร และก็แน่นอนที่สุดก็คือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ลงข่าวนี้ไม่ทัน ก็มีแต่หนังสือพิมพ์ออนไลน์ นี่คือโลกสมัยใหม่ แต่ยังไงก็ตามทีครับเรามาดูอารมณ์ที่ตกค้าง ก่อนที่จะเกิดสงครามเนี่ยมันเป็นอย่างไร หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ เช้าวันนี้ทุกฉบับ ลงเรื่องการขับทูตเขมร ไทยขับทูตเขมรแล้วก็เรียกทูตไทยกลับอย่างไทยรัฐจะบอกว่าขับทูตเขมรพ้นประเทศทันที ปิดสี่ด่านกับสามปราสาท แล้วก็อีกข่าวนึงก็เป็นเรื่องปกติข่าวพายุ เข้าประเทศไทยเกิดน้ำท่วมซึ่งเป็นเรื่องปกติทุกปีเช่นเดียวกันนะครับไปไวๆเดลินิวก็เหมือนกันครับทหารไทยเหยียบกับระเบิดซ้ำเจ็บสี่นายขาขาดช่องอานม้านี่ยังไม่ได้ลงเรื่อง การขับทูต ยังครับ บอกงัดแผนจักรภพ เอ่องัดแผนจักรพงศ์ภูวนาถตอบโต้กัมพูชาสั่งลดความสัมพันธ์เรียกการ เรียกทูต กลับประเทศ ในข่าวการเมืองอย่างมติชนก็เช่นเดียวกันก็จะลงข่าวใหญ่ หึ่มสั่งขับทูตเขมรภูมิธรรมลั่นลดระดับความสัมพันธ์ ดังนั้นวันนี้ข่าวเขมรการขับทูตจึงเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับกับข่าวเรื่องอุทกภัยนะครับพายุที่เข้า ข่าวสดก็ยิ่งชัดครับบอกตอบโต้ขับทูตปิดสี่ด่าน ทหารเหยียบกับระเบิดอีก ไทยโพสต์ยิ่งเต็มที่เลยครับทูต กลับตัดสัมพันธ์ แล้วก็ข่าวน้ำท่วม ผู้จัดการก็เช่นเดียวกัน ข่าวการธุรกรุงเทพการเมืองอาจจะแปลกไปนิดหนึ่ง มีข่าวสำคัญที่ น่าจะพูดถึง รัฐบาลไทยลดสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชานี่เป็นเรื่องข่าวปกติแต่อีกอันหนึ่งคือ เรื่องของ นายสลาวุธ นะครับที่ได้รับเลือกตั้งจากสว สวสีน้ำเงินเลือกนายสลาวุธ ให้เป็นตุลาการรัฐธรรมนูญนั้น กรุงเทพการเมืองหรือเนชั่นเขาไปเจาะข่าวมาว่า ตอนที่แกเป็นอธิบดีกรมทางหลวงเนี่ย แกจัดงบลง บุรีเจริญก็คือบุรีรัมย์เนี่ยนะ กวาดงานเป็นพันล้านลงพื้นที่ ของ บุรีรัมย์ก็คือของนายศักดิ์สยามหรือเนวินด้วยกัน พี่น้อง ก็ชัดเจนนะครับว่านายสลาวุธคนนี้ ชัดเจนคือสายบุรีรัมย์แน่นอนที่เข้าไปอยู่ใน ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว แนวหน้าเหมือนกันนะครับ เรื่องเรียกทูตไทยกลับ แต่สยามรัฐนี่รู้สึกว่าทูตไทยยังไม่ได้กลับ ทูตเขมรก็ยังไม่ได้ไป <laughs> เพราะยังลงข่าวสุริยะแทงกักเพื่อไทยจับมือภูมิใจไทยไปยังเรียกว่าตกกระแสไปเลยนะครับ ส่วนประชาชาตินั้น ผมเอามาให้ดูไว้แล้วกันครับข่าวเศรษฐกิจ วันนี้ก็ไม่โดดเด่นเลยครับผู้ว่าคนใหม่ได้แล้วผู้ว่าแบงค์ชาติ อวิไทยนะครับ คุณวิทัยรัตนากร คลังจัดแถวทีมเศรษฐกิจใหม่จับตาวิทัยผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยไปสักทีนะครับเศรษฐพุทธอันนี้แน่นอนแล้ว ดังนั้นข่าววันนี้ ถ้าเป็นข่าวหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไม่ทันการ ข่าวออนไลน์ทันการ เช้านี้ความเสียหายเฉพาะฝั่งไทยนะ เฉพาะฝั่งไทย ปรากฏว่าเขมรเนี่ย ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามา แล้วก็ตกเข้าไปที่ โรงพยาบาล กับ ปั๊มน้ำมันก็คือเขตชุมชนนั่นเอง ข่าวสดครับ ข่าวสดออนไลน์บอกสลดสามศพ เจ็บสิบสี่เขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่ปั๊มน้ำมันศรีสะเกษ แหม่ล่างไม่เกียม จนพิสูจน์ไม่ได้ว่า ใครเป็นใครเพราะมันเกรียมเลย นี่ครับผู้สื่อข่าว ได้ยินปืนหลากหลายชนิด ยิงต่อเนื่องกันนะตลอดระยะเวลายาวนานสองชั่วโมง ส่วนราชการดำเนินการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ ทำให้รถติดระยะยาวหลายกิโล เนี่ยครับสภาพการนี่คือของจริงที่ครับเขมรยิงเข้ามา ประเด็นอย่างนี้ทำให้มันมันยากที่จะไปเบรกสงครามเพราะมันกระทำความรุนแรงเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ความเสียหายนี่ ตามข่าวรายงานบอกว่า เสียชีวิต สามนะครับแล้วก็บาดเจ็บสิบสี่ราย แต่ว่ายังพิสูจน์ไม่ได้ของสำหรับคนที่เสียชีวิตเพราะว่า ไม่หมด แล้วไอ้ ไอ้ บี เอ็ม ที่เขมรยิงเข้ามาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยรถจากรัสเซีย ที่เราเห็นยิงกันอยู่ในยูเครนนั่นแหละ แล้วท่านลองคิดดูสิ ที่ผมไม่ได้มาให้ท่านดูทั้งหมดก็คือ มันยิงนี่เสียงดังแล้ว สองชั่วโมงลองคิดเอาก็แล้วกันครับ ก็เรียกว่าแทบจะหมดคลังเลยมั้งกัมพูชาหรือยังมีอีก เรื่องอย่างนี้ครับ ความเสียหายการบาดเจ็บล้มตายของประชาชน จากเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันทำให้ รัฐบาล วางตัวปกติไม่ได้ คุณแพทองธารวันนี้แม้จะไม่ได้ ไม่ต้องพักหน้าที่นายกรัฐมนตรี แต่นักข่าวเจอหน้าก็ต้องถามเธอ นะครับ เธอก็บอกว่าขอให้ทั่วโลกร่วมประณามกัมพูชาที่ยิงใส่พลเรือนไทยบาดเจ็บ นะฮะ คำตอบของเธออยากให้ฟังสักนิดหนึ่ง ในฐานะที่เธอเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพียงแต่พักหน้าที่ เมื่อถามว่ากัมพูชา ยิงยุทโธปกรณ์มาในพื้นที่ชาวบ้านจะบอกประชาคมโลกอย่างไร ต่อการกระทำนี้แพทองธารระบุว่า เราต้องประณามสิ่งนี้เราต้องประณามแน่นอนเพราะประชาชนที่ไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ทหาร ด้วยกันที่มีอาวุธครบมือทั้งคู่ยิงมาชาวบ้านได้รับบาดเจ็บดิฉันไม่ต้องพูดอะไรมาก ทั่วโลก ได้ยินสิ่งนี้พร้อมจะประณาม เรื่องแบบนี้อยู่แล้วเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันทั่วโลกอยู่แล้วอย่างไรก็ตาม ระหว่างการให้สัมภาษณ์ แพทองธาร มีท่าทีอดทนอดกลั้นเสียงสั่นเป็นระยะ และบางช่วงมีน้ำตาคลอ ก็แน่นอนครับผม ผมเองเห็นข่าวอย่างนี้บางทียังไม่อยากอ่าน แต่ข่าวอย่างนี้ไม่น่าเชื่อครับ ผมต้อง ระบุไว้เสียวันนี้นักข่าวอาวุโส อย่างนายสุทธิชัยหยุ่นนี่ผมว่ามันเหลือเกินจริงๆ เขียน มาตำหนิรัฐบาลในทำนองว่า ก่อนเสียงปืนจะดังการทูตต้องนำการทหาร แล้วก็โพสต์ข้อความเรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดการอพยพจาก เหตุการณ์ยิงกันนี่นะ นึกย้อนหลังไป รัฐบาลอิงเนี่ย เขาจะพยายามประนีประนอมตั้งแต่ต้น ใช้การเมืองนำ การทหารมาตั้งแต่ต้น ปรากฏว่าก็ถูกนายสุทธิชัยหยุ่นด่าว่าไม่ใช่มืออาชีพ อ่อนแอเกินไป พอวันนี้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ก็โทษรัฐบาลบอกว่า ใช้ ใช้การทหารนำซะแล้วโดยใช้คำพูดว่าก่อนเสียงปืนจะดังขึ้น การทูตต้องนำการทหารก็เขานำการทูตมาตลอดเอาการทูตนำตลอดแต่คุณไม่ใช่เหรอ ที่ด่าและโจมตีรัฐบาลเขา ว่าอ่อนแอ ไม่ตอบโต้อย่างนั้นอย่างนี้และกลุ่มฝ่ายเผด็จการมวลชนเผด็จการขวาจัดนี่ก็พยายามจะโจมตีก็ไม่เห็นเลยครับที่ชุมนุมด่ารัฐบาลบอกให้บุกเขมรเลยบุกเขมรเลย วันนี้รัฐบาลเขาก็ไม่ได้บุกเขมร แต่ว่ามันเกิดเหตุจากการที่วางกับระเบิด เขาก็อดทนอดกลั้นใช้ความระมัดระวังแล้วก็ปิดด่านแต่เขมรก็มองว่านั่นคือการลุกดินแดนเขาก็เลยยิงใส่ แล้วนี่คือปัญหา ดังนั้นวันนี้ผมว่า เรื่องสงครามเนี่ยครับ จะต้องมีความเห็นสองฝ่ายเสมอ ผมถึงบอกว่าวันนี้เราต้องรักษา ระบบรัฐสภาไว้เพื่อให้การระบายความเห็นแตกต่างเนี่ยมันยังมีอยู่ ถ้าเราปิดกั้นด้านเดียว มันก็จะปะทุแรง แล้วคนที่ต่อต้านสงคราม ความคิดแบบนี้ก็มีส่วนหนึ่ง นะครับที่ไม่กลัวทัวร์ลง แน่นอนครับวันนี้กระแสหลักๆในประเทศไทยเนี่ย คือต้องการ ตอบโต้เขมรให้สะสมให้ทำลายได้เต็มที่ สภาพการอย่างนี้เนี่ยในประเทศไทยกระแสอย่างนี้จะเป็นกระแสหลัก นะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ย อาจจะมีกระแสที่ตอบโต้โดยไม่สนใจว่า ว่าใครจะว่ายังไงคือต่อต้านสงคราม แล้ววันนี้ สถานการณ์สงครามก็มีเรื่องที่น่าสนใจคือมีข่าวออกมาเป็นข่าวลือแต่จะจริงหรือเปล่าเริ่มลือหนาหูขึ้นก็คือ สมเด็จฮุนเซนนี่บินหนีออกไปจีนแล้วณวันนี้นะครับ มาดูข่าวราชสำนักกันหน่อย ข่าวราชสำนักวันนี้เราย้อนหลังกลับไปเราจะเห็นว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุไม่ถึงยี่สิบวันเนี่ย นะครับ ก็มี กิจกรรมต่างๆที่แม่ทัพภาคที่สองเข้าวัง เราดูย้อนหลังนิดและเราจะรู้ว่า สายตาของ ผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองนี้เนี่ยเขามองกันถึงขั้นไหน แม้อาจจะไม่ได้พูดเขามองว่าอาจจะ ไม่ใช่อาจนะเขามองว่าจะเกิดสงครามอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่า เขาประเมินสถานการณ์ว่าจะเกิดสงคราม เพียงแต่ว่ากำหนดวันไหนยังไม่รู้ นี่เป็นข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา ยี่สิบเจ็ดมิถุนาวันนี้ยี่สิบสี่มิถุนาไม่ถึงหนึ่งเดือน แม่ทัพภาคสอง เข้าไปรับพระราชทาน นะครับ ในหลวงมอบ เหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่สิบ มอบให้แก่กำลังพล เห็นไหมครับนี่ แม่ทัพภาคสองก็เข้าวังไปรับมอบเหรียญของรอสิบเพื่อจะไปแจกกำลังพล ในขณะเดียวกัน วันที่ ห้ากรกฎาคม ห้ากรกฎาคมเดือนนี้ นะครับ ก็ประมาณยี่สิบวันนี่ สมเด็จพระเทพพระราชทานพระให้แม่ทัพภาคสองอีกเหมือนกัน แม่ทัพภาคสองก็ต้องเข้าวังไปรับ พระจากสมเด็จพระเทพ เพื่อจะเอาไปแจกจ่ายให้แก่ทหารชายแดน ไทยกัมพูชา แล้ววันนี้ สงครามก็เกิดขึ้นจริงๆ ล่าสุดนะครับวันนี้ที่มีรายงานข่าว ภาพที่ให้ท่านดูนี้ก็คือ รายงานข่าวจากไทยรัฐ มีการเสียชีวิตแล้วฝั่งเรานะสิบสองคน บาดเจ็บสี่สิบสามนี่คือแค่เริ่มต้นนะ เรายังไม่รู้ว่าฝั่งกัมพูชานี่ประชาชนเสียชีวิตเท่าไหร่ ทหารเสียชีวิตเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะออกมา แต่ว่าแน่นอนอาจจะมีการปิดข่าวอะไรต่างๆกันว่ากันไป แล้ววันนี้ก็มีข่าว นี่คุณสรยุทธ์นะครับสรยุทธ์สุธนจินดา เป็นการรายงานข่าวบอกว่า จากเพจ Army Military Force มีการระบุว่า เครื่องบินเจ็ต ส่วนตัวสมเด็จฮุนเซน นะครับฮอกเกอร์แปดร้อย เอ็กซ์ พี นี่เดินทางออกจากกรุงพนมเปญมุ่งหน้าไปยังประเทศจีนแล้ว ไอ้เรื่องอย่างนี้พอเขาคงจับเส้นทางกันได้นะครับในระบบสมัยใหม่ ถ้าเราจะมองเหตุผลอีกทีหนึ่ง กัมพูชาเนี่ยพื้นที่ไม่ใหญ่ แล้วศักยภาพ ของกัมพูชาก็มีจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละมากที่สุดแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือ อาจจะยัง อาจจะยังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามีแค่ไหน แต่เท่าที่รู้เนี่ยเรื่องกองทัพอากาศนี่อาจจะยังไม่ถึงขั้น ฝ่ายไทยเนี่ยมีศักยภาพ ผมว่า พอเกิดสงครามแล้วนี่ไม่มีใครไว้ใจใครได้แล้ว ฮุนเซนก็มีข่าวลือว่าบินออกนอกไปจีนเพื่อความปลอดภัยหรือเหตุใดอย่างใดอย่างหนึ่ง เรามาดูข่าว จากผู้ลี้ภัยครับอาจารย์ประวิน อาจารย์ประวินก็เล่นข่าวนี้บอกว่า กำลังรอ confirm ว่าฮุนเซนนั่งเครื่องบินส่วนตัวบินออกจากพนมเปญ ไปจีนแล้วแน่ใช่ไหม ถ้าใช่ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากความปลอดภัยเพราะที่พักในพนมเปญ ใหญ่ขนาดนั้นอาจเป็นเป้าของการโจมตีได้ แม้ไม่ได้ เอ่อ อาจจะเป็นเป้าของการโจมตีได้ไม่ได้หมายความว่าการโจมตีทางอากาศจากไทย แต่อาจมีเรื่องการก่อการร้ายซึ่งเขมรรู้ว่า ทางการไทยเข้ามาปฏิบัติการในเขมรได้เช่นกรณีวันเฉลิม แต่ส่วนตัวคิดว่านี่คือประเด็นรองเพราะประเด็นหลักคือการไปฟ้องจีนการหลบไปพักที่จีนสะท้อนความสนิทสนมระหว่างกัมพูชากับผู้นำที่ปักกิ่ง อย่าลืมว่าจีนอยู่ในสมาชิก ความมั่นคงถาวรของ ยู เอ็น และมีอิทธิพลมากในเวทีองค์การระหว่างประเทศ และมีอิทธิพลเหนือไทย เขียนเสริมนะคะเรายังไม่รู้แน่ว่าจีนคือปลายทางสุดท้ายหรือไม่ เอาละสรุปแล้วก็คือขณะนี้มีข่าวลือมากขึ้น ว่าสีหนุนี่ออกเดินทาง ส่วนจะเป็นเรื่องความปลอดภัย หรือไม่อาจารย์ประวินบอกอาจจะมีการก่อการร้าย การก่อการร้ายอย่างที่ว่านั้นผมว่าคงยาก แต่การก่อการร้ายจาก พวกเดียวกันเนี่ยมีเพราะว่าในเขมรนั้นมี มีมีการติดอาวุธอยู่หลายฝ่าย นะครับ ใครเคยไปเขมรก็คงจะรู้ นะ เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่ ถ้าเราไปอย่างเงี้ย แม่ปืนหลายกระบอกเหลือเกิน แต่ถึงขนาดจะลอบสังหารฮุนเซนได้นี่ผมว่า ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าแน่นอนในทางการสงครามนั้นก็คงจะไม่สามารถจะประมาทได้ ก็ลองติดตามข่าวต่อไปนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ประวิน ยังได้เสนอความเห็นเรื่องสงครามอีก ที่ผมเรียนว่า วันนี้เนี่ย คนกลุ่มหนึ่งจะไม่ชอบสงครามไม่ว่ากรณีใดๆไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นฝ่ายถูกหรือเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอะไรก็แล้วแต่ เขามองว่าสงครามถ้าเริ่มเกิดแล้วเนี่ยมันจะขยายตัวที่ผมบอกกับท่านหลายครั้งว่า ไม่จำเป็นอย่าให้เกิด เพราะว่านี่คือปัญวิกฤตวิกฤตภายในประเทศด้วย และวิกฤตระหว่างประเทศด้วย ถ้ายืดเยื้อยาวไปอีก ก็จะมีคนเข้ามาขอหย่าศึกให้ ไอ้ตรงนั้นก็จะมีค่าจ้างอีกนะครับ เหมือนอย่างทุกวันนี้กรณีของยูเครนกับรัสเซียอย่างเงี้ย คนกลางจะเข้ามารัสเซียก็ไม่เอา เพราะว่ามัน รัสเซียถือว่าจะกินยูเครนให้ได้ ยูเครนเล็กกว่าก็อยากจะให้ตัวกลางเข้ามาเบรก ให้หยุดยิง รัสเซียก็ไม่ยอมหยุดนี่แหละ อาจารย์ประวินบอกว่าเรื่องอาเซียน เคลมนักเคลมหนาว่าไม่เคยมีสงครามขนาดใหญ่ในระหว่างประเทศสมาชิก ตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด วันนี้ละวันที่สงครามไทยเขมรเริ่มก่อตัวมันจะเป็นเรื่องท้าทาย ความ relevance ของอาเซียนอย่างมากในส่วนของความสัมพันธวิภาคี ดิฉันอยากเตือนว่า ยิ่งความขัดแย้งบานปลายเท่าไหร่วิธีการแก้ไขยิ่งยากมากขึ้น เหมือน ทั้งสองฝ่ายกำลังขุดหลุมฝังตัวเอง ยิ่งเกิดสงครามหลุมที่ขุดก็ยิ่งลึก มันจะกลับขึ้นมาลำบากปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การปะทะ กันครั้งนี้ ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือบทบาทของโซเชียลมีเดีย ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกเลยว่า แม้โซเชียลมีเดียมันจะอัปเดตสถานการณ์ความตึงเครียดให้เรารู้ แบบเรียลไทม์ แต่มันก็กลายมาเป็นพื้นที่ของการยั่วยุการปล่อยข่าวเท็จ การสร้างกระแสชาตินิยมที่รัฐ กองทัพไม่อาจจะควบคุมมันได้ จนถึงต้องฝากเตือนกันว่าอย่าโพสต์อะไรที่จะทำให้ฝ่ายเราเสียเปรียบ อันนี้ผมว่าเป็นข้อคิดของอาจารย์ อาจารย์ประวินนะครับว่าวันนี้เนี่ยกระแส กระแส รุนแรงเนี่ยมันจะมากขึ้น นะครับ ว่าจะเกิดการเสียเปรียบขึ้น พูดว่าอย่าโพสต์อะไร นะครับอาจารย์ประวินเขียนอีกหน่อยอีกนิดนึงครับผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ พูดว่าอย่าโพสต์อะไรที่เราจะเสียเปรียบเนี่ยงง งงใจกับกองทัพบกมาก เรียกร้องให้ชาวเน็ต ติดแฮชแท็ก กัมพูชายิงก่อน เออนี่อันนี้กองทัพบกเรียกร้องนะในที่อาจารย์ประวินเรียกบอกว่า กองทัพบกเรียกร้องให้ติดแฮชแท็กว่ากัมพูชายิงก่อนเพื่ออะไร ทำไมกองทัพต้องมาทำอะไรแบบนี้การปะทะมันเกิดขึ้นไปแล้ว นาทีนี้ต้องคิดว่าจะทำยังไงจะให้มันยุติ ไม่ใช่เติมเชื้อเพลิงในกองไฟเพราะคนที่เสียหายจริงๆมีแต่คนตามแนวชายแดนและทหารไพร่ ลูกอีเย็นที่ต้องเสี่ยงตายไม่ใช่ผู้นำกองทัพหรือนักรบไซเบอร์ที่เชียร์สงครามในห้องแอร์ นี่ไงครับที่ผมเรียนท่าน คนที่เห็นต่างคือไม่เอาเลยเรื่องสงครามเนี่ยเพราะว่ามองว่าคนที่ตายเนี่ยเป็นประชาชน กับทหารชั้นล่างลูกชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นมุมมองอันหนึ่ง ทีมงานสามคนปวินสมศักดิ์แอนดรูแมคเกเกอร์ซึ่งถูก เคยถูกรัฐบาลประยุทธ์ให้ปิดความสัมพันธ์ไม่ให้ใครติดตาม ข้อคิดต่างๆของเขาก็ น่าสนใจนะครับ นายแอนดรูแมคเกเกอร์โพสต์เป็นภาษาอังกฤษและแปลเป็นไทยว่า นี่อาจเป็นสงครามที่งี่เง่าที่สุดที่เคยมีมา เออน่าคิดนะครับ Here we go perhaps the stupidest war in history เป็นสงครามที่งี่เง่าที่สุด อาจารย์แต่ไม่ไม่ได้อธิบายว่างี่เง่าอย่างไร อาจารย์สมศักดิ์เอาความเห็นของคุณแอนดรูมาขยายต่อ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าแอนดรูใช้ข้อความนี้ว่าสงครามที่งี่เง่าที่สุดที่เคยมีมา ผมเห็นด้วยงี่เง่าจริงๆ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าอยากเสริมว่าฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านงี่เง่าพอกัน ที่ปล่อยให้สถานการณ์ล่วงเลยมาถึงขั้นนี้ ฝ่ายทหารแม่งยิ้ม แหมพูดกันจริงๆอาจารย์สมศักดิ์ครับไม่เขาไม่ใช่ปล่อยนะ อันนี้ผมต้องผมผมเห็นแย้งหน่อย รัฐบาลเขาไม่ได้ปล่อย จริงๆเนี่ยเขาเบรกมาตลอด แล้วกระแสคลั่งชาติเนี่ยก็โจมตีรัฐบาลอย่างที่อาจารย์สมศักดิ์เห็น เขาพยายามเบรกเบรกเบรกจนกระทั่งถูกกล่าวหาว่า กลัวเขมรขายชาติบ้างอะไรต่างๆก็ คุณอนุทินหลักฐานอนุทินไปปราศัยที่ศรีสะเกษก็พูดกระทบกระเทียบมาเช่นนี้ ดังนั้นวันนี้จะเห็นว่าสถานการณ์อย่างนี้มันเกิดความยากลำบาก ในการที่จะ control สถานการณ์ ยิ่งโครงสร้างระบบ การเมืองไทยมันเป็นรัฐพันลึก ที่ทหารมีอำนาจอยู่จริงมวลชนที่ มวลชนเผด็จการสุดโต่งนี่ มันก็มีสนับสนุน ยกตัวอย่างการชุมนุมของสนธิลิ้ม กับจตุพรนั่นไง ดังนั้นวันนี้ เอาเถอะครับ อาจารย์สมศักดิ์จะต่อต้านสงครามก็ต่อต้านแต่ว่า เราก็ควรจะต้อง balance ความคิดที่ถูกต้องด้วย อีกอันหนึ่งอาจารย์สมศักดิ์บอกอีก ความงี่เง่า ท่านบอกว่าใครยิงก่อนยิงหลังไม่สำคัญเท่าไหร่ สถานการณ์ได้มาถึงจุดที่ทหารทั้งสองฝ่าย พร้อมจะรบกันแล้ว นะครับ รายละเอียดมีนะ ท่านดูตาม จากจุดเล็กที่ไม่มีอะไรแตกต่างจากที่ผ่านมา กลายเป็นการปะทะ เพราะไม่มีการหยุด เรื่องและถอยกลับอย่างถึงราก ในทางตรงกันข้ามทั้งทหารที่ หาประเด็น สร้างเครดิตให้ตัวเอง ฝ่ายรัฐบาลที่ถูกแบล็กเมย์อยู่ อยู่หมัดตั้งแต่แรกและฝ่ายค้านไม่หัดไม่ทันเกมอ่อนหัด ล้วนส่งเสริมให้ลงเอยแบบนี้ทั้งสิ้น ท่านบอกว่าในทุกเรื่องทหารที่ทำมาเนี่ย ในทุกเรื่องที่ทหารทำมานี่จะโดนด่าโดยเฉพาะการฝึก ฝึกทหารแล้วก็ตายนี่นะ มีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่พวกเขาค้นพบว่าตัวเองคือฮีโร่ เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ฝ่ายค้านอ่อนปวกเปียกเล่นเกมหนุนทหารแบบนี้ ผมว่าวันนี้ฝ่ายค้านเขาก็ได้สติแล้วนะโดยเฉพาะพรรคประชาชนนะ แต่ว่าไอ้ฝ่ายค้านอย่างไอ้ป้อมนี่อีกเรื่องหนึ่งไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นมัน ประเภท เอ่อก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยไม่จริงมันเพราะมันเป็นคนสร้างความขัดแย้งเองไอ้ป้อมไอ้สามปอ แล้วอาจารย์สมศักดิ์ก็เบรกไปถึงวาสนานาน่วม ที่เป็นนักข่าวสายทหารประเภทสุดโต่งเหมือนกันเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่านักข่าวสายทหารละลิกละลีใหญ่ โดยเอา เฟซบุ๊ก ของวาสนานาน่วมที่รายงานว่าปะทะแล้ว เหมือนดีใจนะครับ ที่วาสนาดีใจประสาทตาเมืองธม ส่งกำลังใจให้ทหารไทยปกป้องแผ่นดิน ไอ้นี่ของจริง ข้อเท็จจริงก็คือเป็นอย่างนี้แหละ คุณวาสนานาน่วม อาจารย์สมศักดิ์ก็เบรกเอาละ อีกคนหนึ่งครับ คือยังไงก็ไม่เอาสงครามเป็นนักต่อต้านสงครามมายาวนานแล้ว แกนนำสำคัญคนหนึ่งอยู่ที่ฝรั่งเศส อาจารย์จรัญ ไม่เอาสงครามต่อต้านการยกระดับการสู้รบอ่านี่ก็ ผมว่าข่าวเหล่านี้เป็นการเบรกให้เราเห็น ว่า เสียงคัดค้านสงครามนี้ จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มความคิดหนึ่ง คือไม่สนใจทั้งนั้น ว่า ใครผิดใครถูก ต่อต้านสงครามไม่ให้เกิดเป็นหลักเมื่อเกิดแล้วก็ให้หยุด แต่หยุดแล้วใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ อีกเรื่องหนึ่ง และแน่นอนครับมันหยุดยาก ที่ผมนำมาเสนอให้ท่านเพื่อตั้งแต่วันแรกเพื่อให้เห็นว่า วันนี้ความคิดสองฝ่ายเกิดขึ้นและมีอยู่แน่นอน ไม่ใช่ในประเทศไทย เกิดที่ไหนในโลกก็มีอยู่อย่างนี้สองฝาก นะครับ เพียงแต่สงครามมันหยุดไม่ได้ สงคราม ยูเครนมันหยุดไม่ได้ยังไงก็หยุดไม่ได้ที่ผมบอกเตือนแล้ว ว่า ต้องระวังนะในประเทศไทย คนที่ยุให้มันไปไปไปเผชิญหน้ากันเดี๋ยวเจอกันจนได้เนี่ยก็เจอแล้วเนี่ย ดังนั้นวันนี้สงครามที่เกิดขึ้นในโลกมันไม่ใช่หยุดง่ายๆ สงครามซีเรียก็กว่าจะหยุดได้ก็เป็นล้านคนนะครับ สงครามที่กาซาปาเลสไตน์นั่นก็โอ้ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้คือ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับ ที่ ช่อง Sunai TV และ Sunai Fanclub จะจะนำเสนอต่อท่านที่แตกต่างจากในประเทศไทย